วัน วันนี้เรามาพูดถึงคนวันอาทิตย์กัน คนวันอาทิตย์ควรจะไหว้อะไร ไหว้อะไรที่จะเสริมดวงในปีนี้ของคนวันอาทิตย์ วันอาทิตย์นี่ง่ายสุดแล้ว ไม่มีอะไรง่ายไปกว่านี้แล้ว วันอาทิตย์ไหว้พระอาทิตย์ พี่บอกคำเดียวเลย ไหว้พระอาทิตย์ เพื่อที่จะเสริมดวงชะตาของคนวันอาทิตย์ ไม่ต้องไหว้ทุกวัน วันไหนคุณอยากไหว้คุณก็ไหว้ มันดีตรงนี้แหละ วิธีไหว้ของคนวันอาทิตย์ก็คือจุดจุดธูปเก้าดอก มาอยู่กลางแจ้ง มองไปยังพระอาทิตย์ แล้วขอให้พระอาทิตย์เนี่ย เป็นแรงส่งให้กับชีวิตของตัวเองให้รุ่งเรือง อืม มันแบบว่าคุณอยากขออะไรอ่ะ คุณอยาก แต่ว่าหมายถึงว่าต้องเสริมในวันอาทิตย์นะ และต้องไหว้ในวันอาทิตย์ด้วยนะ อืม คุณอยากขออะไร ขอให้ชีวิตมีพลัง อืม อย่างนี้ก็ขอได้ แค่นี้แหละ แล้วก็ปักธูปลงไปที่ดิน ปักธูปกลางแจ้ง ขอให้คนวันอาทิตย์ทุกคนในปีนี้ ปังๆนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แล้วแต่น้องๆจะเชื่อกันหรือไม่ เชื่อไม่เชื่อก็ลองทำดูนะ มันไม่ได้ผิดอะไร แต่มันเสริมได้จริงๆ จำคำพี่ไว้นะ โอเค บ๊ายบาย สำหรับทุกวัน แล้วเรามาเจอกันใหม่ กับการแก้ของแต่ละวันกัน โอเค สวัสดีทุกคน